โอ้ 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 โอ้
ไอ้นี่เขาเจ้าก็บ่เอาลงรถ ลงรถก็ดึงออก หม่องเฮ็ดเอาเด้นี่
มันไปเฮ็ดลง มันมาจัด
ฮะ
มันจัด โอ้ จังหวะ
เป็นหยังเกาะ
มันจัด มันละไปเลย
โอ้ คน
เมียเอาขึ้นรถเสย อีจุงขึ้นรถสองสี่ตัว
คนจัด
มาจัดมาทุกตัว ตายซั่นตัว
เอา หลีกเด้อ หลีกเด้อ พี่น้องเอ้ย อ๋อ เสือกกิโลหนึ่งพี่น้อง โอ้ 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 อีก อีก อีกเด้อพี่น้อง ล้ม ล้ม
เสือกแล้วเนี่ย
โอ้ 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 พี่น้องเอ้ย อีก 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 เอา ดึง ดึง ทางพุ้นดึง โอ้ โอ้ ขนคิงลุกพี่น้องเอ้ย ไป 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 ลูกไป โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย เป็นจั่งใดห้อย
วงแตก
นาละ
ครับ บ่ได้ย้าน
นาลาตาตีไว้
บ่ย้านครับ
เออ แม่นบ่ โอ้
ไปละ
ห้อย มันเก่งแท้เนาะ โอ้ย คือเก่งแท้เนาะ ป๋าเอ้ย โอ้ย ตะกี้เจ้าไปอยู่ไส คือทรงเก่งแท้ บ่ได้ย้านเด้อ ซั่นว่า เอ้ย เรียบร้อยครับ เสาไฟฟ้า
เอาสมาน 17 ก็ให้เจ้านะ
งัวมันเจ็บเนาะ ทับมันน่ะนะ ฟังบ่แน่นเนาะ จะไปรับผิดชอบ
โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยว <laughs> ผมตั้งหลักก่อน โอ้ หลายปานใดเราโหดนี่ <laughs> 9,700 ไป เอาไปเมี้ยนไปใส่ก็เอาไป <laughs> ตื่นเต้นสยองขวัญพี่น้องเอ้ย เท่าไรละปาน
ซื้อเพิ่น 9,500
พอซื้อให้บ่ฮอดหมื่น 9,500 9,500 ตัวนี้ 15,000 พี่น้อง แม่นางครับ อ้วนๆ ตันๆ เสียดายงัวครับ งัวเลี้ยง งัวงามตัวนี้ เนื้อหนังดีครับ เล่มัน
เอาจูงไป จูงไปสาว
มีแต่สายโหดๆ แต่มื้อนี้พี่น้อง
หาควาน หาควานนะ
เอามันแล้ว ถ้าเป็นหยังคาเสาอยู่นั่น
ไม่เสีย เอาได้ไหมนะ ไม่นะ ถือเอาไม้นะ ถือเอาไม้นะ
ตัวที่สองครับนี่ บ่แม่นตัวแรกเด้อพี่น้อง นี่ตัวที่สอง
ไปจูงไป เอารอด ถ่ายเด้อ ถ่ายเด้อ ถ่ายเด้อ
หลีก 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 หลีกงัวซน หลีกงัวซน <laughs> ของแท้เด้อนั่น
โอ้โห โอ้โห
ห้อยสันตาเหลือกแล้วว่างั้นเกือบท้องคนสะ <laughs> มันเป็น
เอาเชือกสองเส้นมาใส่
โอ้โห บ่สองดอก กินงาแล้ว กินงาแล้ว กินงา
มันเป็นแม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับ
มันสิหวงลูกมันพร้อมนะ หวงลูกพร้อม ตื่นคนพร้อม เด้อ
เอาเชือกสองเส้นเลย มึงเชือกความคุณนะ มันสิเจ็บ มันสิเจ็บ เชือกสองเส้นมันมีหมอง
ตาครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตาโลด งัวมันเอาเรื่องนี่ เบิ่งตาเป็น เบิ่งตาเด้อพี่น้องเด้อ ตาไซ บ้านเฮาเอิ้นตาไซครับ ตาเบิ่งคน แนมเบิ่งคนบ่วางครับ ตัวที่สองพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขนหัวลุกยาบๆ พี่น้อง วาง ทางใดหั่น
ไปแม่รถไปแม่
ไปแล้ว เชือกเส้นเดียวก็บ่ เชือกเส้นเดียวก็ย่านเด้อข่อย ย่างเข้ามาแน่ ย่างเข้ามาตัวนั้น มา มา ไล่ตัวนั้น ไล่ตัวนั้น
ไล่ตัวแดงเนี่ย
ปลาเนี่ยแม่ไปไสล่ะ คือเก่งแท้ ว่างั้น ปลาเนี่ย ไปนั่งคน ไปละ เอิ้นคนนี้ล่ะ คือเก่งแท้ <laughs> เอิ้นหาปลาเนี่ย
โอ้ย นั่นก็ใส่กันกับตัวแดงหมดแล้วนั่น
เสือกคล้องขา อะไรครับ
ดึงมาดิ
ไป ไป
เอาไป ไป
อย่าพามาทางนี้เด้อ
มันหูอยู่เลย มันย่างดมด่ากันมาอยู่
เสือก 2 กิโลครับ อันนี้ก็ได้ ไป ไป ไป
ได้บาทนี่ อย่าบอกมันนะ อย่าบอกมัน วนเด้อ ระวังมันวนเด้อ
มันบ่จะออกจากหมู่ล่ะครับ เป็นจังซั่น
เริ่มแล้ว
ถิ่มมาพี่ ค้อนน่ะ ถิ่มมาพี่
นั่น นั่น
เสือกขาด
เสือกขาดปะนี่ ตัวนี้เสือกขาด
เสือกขาดปะนี่
เสือกขาดบาดเดียว
อย่าบอกนะ อย่าบอก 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 อย่าบอก
ไอ้ล้อนี่ของไผนอนนี่เนาะ รอ รอ รอ
ลูกเค 31
ลูก 31 อนาคตพ่อพันธุ์ สูงประมาณ 100 บ้องพอดี องศาดี สูงประมาณ 130 ครับ ตอนนี้
135
35 ครับ 130 บวก
30 บวก เพราะว่าฮอดไล่ข่อยเนี่ย 140
ลูกกะเล็ดว่าติ เทียบ 31
นี่ 31 ดาก
ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับ
จะเบิ่งรถดาก
ฮู้อยู่เนาะ
ฮู้ครับ
บ่คือโตวังหันตัว
หนังกะหนาพร้อม
ครับ เล็บงาม เปิดเท่าไหร่ครับ
21
20,000 ผู้น้อย เอ้า อนาคตพ่อพันธุ์ 20,000 ต่อได้
บ้องมันดีพร้อม
ครับ
สิเข้าปีนี่ล่ะ
<laughs> ไปหยอกมันเล่นเลย มันมีแฮง
เอาอีหลีมันสิเข้าปีละ
ปีปะตี้นี่
เดือนสิงหาปี
โอ้ เดือนนี้
เดือนนี้ล่ะ
อ่ะ งัวปีเดียวครับพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่
อ้วน
20,000 ต่อได้
20,000 ต่อได้หน่อย
ๆ ได้จักหน่อย เอาเบอร์โทรครับ
085
085
643
643
5887
5887 ห้อยวน วาลิต รอสีได้ครับพี่น้อง อ่ะ ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ครับ เอาไปไว้สังเกตสัตว์ก็ได้พี่น้อง แม่ลูก แม่ลูกนะบ่ 16,500
ให้ 4,500
นี่ตาเราให้ 4,500 อยู่ นั่น นั่น นั่น
ให้ปั๊บก็บอกว่าสี่ไปพุ้นนั่น
มาแล้ว 4,500 เราเอาเด้อ สิมาข่อยบ้าอีกแล้ว
เฮาน่ะ
เดี๋ยวข่อยสิว่าแต่ซิ่งอ่อนอีก
เฮาน่ะมันเทิงถุงเทิงเหล้าขาวเด้อเฮาน่ะ
เอาแล้ว
หนักใจบ่
อันสิเอาเด้อน่ะ
เพิ่นต่อตัวน้อยครับพี่น้อง
เฮาเมียนี่เฮายังสิเมาแฮงแล้วคันเฮาว่าลูกมัน
ให้ 4,000 ครับตอนนี้ ลูกน้อย ลูกตัวน้อย
เสียไปผูก
ลูกตัวแม่
เล่าดิแม่เนี่ย
ให้กันอยู่ 4,000 ครับ ถ้าเป็นโคมนี่
เอาไปผูกแขน
16,000 ครับ 16,500 ประมาณนี้แหละ แม่ลูก ลูกโตแม่ครับ
เอาละบ่ เอาแม่ลูกกันบ่
เพิ่นต่อลูกมันลง ให้กันอยู่ 4,000 นี่
เดี๋ยวจักบาทพวก
ใช่
พวกให้ 4,000
แม่น
4,500 ขายแล้วแต่ไป เราไปนอนนะเลี้ยงอยู่หั่น ไปส่งเราพร้อมไป
ฮะ บ่ส่ง
4,500 นั่น
ไป
เนี่ย เราเอาทางออกเมียบ้านโตนี่
มันบ่ได้หยัง
แม่สูง 140 บวกครับ
ฮะ
ลูกตัวแม่
ขายแต่แม่บ่ แม่ 13,500
เกาหัวยัง
เอาทั้งสอง 16,500 พี่จะมาซื้อของจอยมันคือผู้เจ้าของพวก
เท่าไหร่ก็โคมนี่ ห้อยพบ 10
15 ซื้อ 15
ต้นทุน
15 500
ครับ มีกำไรคือปล่อย ถ้าอยากต่อก็เปิดจัก 17 18 ครับ
ไปทาเอาอยู่
ต่อเอา
สว่างเด้อ ผู้ใดไปเอานั่น
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะ
061
061
671
671
4297
4297 ห้อยพบ สว่างแดนดิน แม่ลูก ลูกโตแม่ครับพี่น้อง
มันก็จะออกมาเป็นลูกแบบนี้นะดิ
เอาฝากพี่น้องครับ
เออ เตี้ยเด้อ
15 ต้นทุนเพิ่นพี่น้อง อ่ะ มีกำไรคือปล่อยครับ คุยกันเบิ่งครับ ซื้อมาแต่อันทางฝั่งนี่ครับ เห็นหญ้างาม เห็นหญ้างามก็เลยเอามา <coughs> ล่ามใส่หญ้าไว้
กินหญ้าดีครับ
ครับ สูงประมาณ
30
135 บวกครับ
ได้อยู่ครับ
ครับ
แล้วก็ 13 14 พุ้นแล้ว 15 พุ้นแล้วพี่น้องขายกันเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวนี้ว่ามันถืก
แม่แยกลูกมันอยาก
ราคามันนี่แหละครับ
ว่าแยกลูกมันอยาก ลูกกินนมมันอยากจ่อยแน่ครับ
จ่อยแน่ครับผม
ลางเทื่อเจ้าของอาจสิ
เลี้ยงบ่ดีเนี่ย
เลี้ยงบ่ดี งัวบ่ค่อยได้นอนยุงเจาะ
งัวหลายตัวมันสิก็มีเป็นไรครับ
ครับ ต้นทุน 6,000 เท่าใดก็
6,300 ผม
6,300
ครับ
ปล่อยบ่ ถ้ามีกำไร
ครับผม
ได้กำไรคือปล่อยเนาะ
67 นะครับ
ครับ
6,700 ก็ขาย
คุยกันเบิ่ง แล้วแต่ระยะทางพร้อมมาหาได้ส่งได้หยัง
6,700 ก็ขายได้พี่น้อง
สะอ่อน เอาเบอร์โทรไปนะครับ
088 ครับ
088
534
534
0046 ครับ
ห้อยทม สว่างแดนดิน
แม่นครับ สวัสดีครับ
ครับผม พวกแข้งขานี่บ่เป็นหยังเนาะ
เป็นแบบนี้ครับผม
รับประกันกินหญ้าดี กินหญ้าเก่งพี่น้อง เอา 6,000 กว่าครับ หลอดหมื่นหลายพันอยู่พี่น้อง
ต่อมาหากันตาเข้ามาใกล้ๆ กัน
เอา 15 เพียงๆ ตา จ้างรถไปเอง
บ่ทันได้กันบ่ นี่บ่ ผมนี่บ่
15 ฮอดบ้าน
เพิ่นสิเอาเท่าใด
15
เพิ่นสิเอาเท่าใด
15
เพิ่นสิเอา 15
รถไปเอง
เอาไอ้
114 500 เดี๋ยวนี้
14 500
14 500
14 500 ชื่ออะไร
500 นึงเด้อ
โอ้ย
ต่อเอารวด
พอพอปล่อยแล้ว
ต่อรวด
ทางเมือบ้านเจ้านั่น
เจ้านั่นยับเข้ามาใส่รวด
ให้มาถึงทุนเนาะ
บ่
ไอ้ 14,500 เนาะแม่ลูกเนาะ
มันขาดกัน 500 นึงอยู่
โอ้ ลูกตัวแม่
แจ้งเงินคนมา 12,000 500 13,000 อยู่เนาะ
จังว่ามันขาดกัน 500 นึงคุยกันรวดเนี่ย
ลูกตัวแม่บ่หั่น
ลูกแม่ครับ
โอ้ ลูกงามตัวนี้
ยับมา ยับมา ตายับเข้ามา
ยับเข้ามา ยับเข้ามา
แม่ก็มาแล้ว แม่ก็สม
เจ้า เจ้ายับเข้าใส่รวด เหลือกัน 500 นึง
บ่ได้ เจ้ากันยัง 14,500 ซั่นข่อยสิเอาแล้ว 15
15,000 หม่องสิเอาว่าซั่น แม่ลูก
จ้างรถไปเอง 15,500 ก็ไปส่ง
แม่ลูก ลูกตัวแม่พี่น้อง แม่สูงประมาณ 135 ลูกงามครับ แดงจึ่งขึ่ง ราคาสนามครับพี่น้อง โอ้ แดงแดงงามครับ
ก็จังว่าแล้ว บาดนี้แม่เหลือเท่าไหร่ก็ 14
ห้อยไพได้หยังมาครับมื้อนี้ สวัสดีครับ
เหลือสองตัวนี่ครับนี่
หมานคัก
มาเถิดนี่ครับ
ผู้น้อยใหญ่เติบ สูงประมาณ 125 ครับ
ลูกควายสมใบสมหลอดมานะครับ
ลูกหลอดบ่ ผู้น้อย เอ้า
เพชรลำโขง
ลูกเพชรลำโขง
งามหน้าตาใช้ได้
ครับ รอใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง
สองตัวผมจะขายเป็นคู่
โอ้ ตัวนั้นกับตัวผู้บ่
แม่ตัวนั้น
ตัวนี้ตัวแม่
ตัวนั้นตัวแม่ สองตัวนี้ผมจะขายเป็นคู่ด้วยกันนี่
สูงประมาณ 120 ครับตัวนี้พี่น้อง ผู้น้อยกับนางน้อยครับพี่น้อง นี่หางงามครับ หางดีเลยตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ห้อยไพ
เอาผมจะเอา 23 คู่นี่
23
ครับ ถืกตัวละ 11,500
ถืกตัวละ 11,500
ครับผม
หารสองเนาะ
ครับผม
ครับ คุยได้บ่ราคานี่
ก็ใกล้ไกลเนาะท่านเนาะ
ครับครับ เอาคุยกันเบิ่ง
ครับผม
เบอร์โทรครับผม
083
083 535
92 ครับ ห้อยไพ
083 535 9892 ห้อยไพ ขอบคุณครับ ครับผม หมานคักมื้อนี้ก็ได้ครับ ได้ผู้น้อยกับนางน้อยมาฝากพี่น้องครับ ห้อยไพ เอาฝากครับพี่น้อง อ่ะ พบพ้อกันได้ครับพี่น้อง ทุกวันอาทิตย์ครับ สนามบ้านนางัวครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับพี่น้อง เข้าสู่ช่วงท้ายๆ พี่น้อง นายฮ้อยก็เริ่มแปนเป่าแล้วพี่น้อง ผมก็สิกลับคือกัน ขอบคุณกำลังใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมให้กำลังใจครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องกันเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ